แฮชแท็กเมียยูทูบเบอร์สุดพีคคู่กรณียังใจกล้าฟังเมียหลวงแฉกลางคลับเฮ้าส์หนุ่มกรรชัยก็ร่วมด้วย ยังเดือดอย่างต่อเนื่องสำหรับปมแฮชแท็กเมียยูทูบเบอร์ที่ยังถูกชาวเน็ตหยิบมายกพูดถึงหลังมีการออกมาแฉว่าภรรยาของยูทูบเบอร์ชื่อดังที่มียอดผู้ติดตามกว่า 10 ล้านคนนอกใจสามีไปแอบกินกับสามีชาวบ้านที่มีลูกมีเมียแล้วจนเมียเขาจับได้แถมฝ่ายเมียหลวงเตรียมแฉมีหลักฐานพร้อมโดยเมื่อคืนที่ผ่านมาแฮชแท็กเมียยูทูบเบอร์ก็กลับมาติดเทรนด์อีกครั้งหลังภรรยาหลวงที่โดนนอกใจออกมาแฉเรื่องทั้งหมดในคลับเฮ้าส์โดยสรุปได้ว่าแอบกินกันครั้งนี้มีญาติเป็นคนสื่อรักฝ่ายชายที่นอกใจนั้นสารภาพกับเมียแล้วเพราะกลัวเสียลูกเสียเมียไป โดยสรุปเรื่องราวได้ดังนี้ภรรยาของฝ่ายชายนั้นเจอข้อมูลการโทรหากันระหว่างสามีกับเมียยูทูบเบอร์จากนั้นก็ได้โทรหาฝ่ายหญิงบอกให้หยุดและอีกฝ่ายก็ตกลงว่าจะหยุดหลังช่วงโควิดสามีออกจากบ้านมีการนัดเจอกับเมียยูทูบเบอร์ข้างนอกทำให้เมียหลวงรู้สึกผิดปกติจึงพยายามหาหลักฐานมายืนยันโดยเมียหลวงได้หลักฐานเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดที่สามีกอดกับเมียยูทูบเบอร์เทียบรองเท้าของฝ่ายหญิงกับภาพที่ลงไว้เป็นคู่เดียวกันเป๊ะเมียหลวงตัดสินใจบอกสามีที่เป็นยูทูบเบอร์ของฝ่ายหญิงซึ่งทางยูทูบเบอร์นั้นไม่รู้เรื่องและตกใจมากมีการพูดคุยกันโดยให้ต่างฝ่ายไปเคลียร์ปัญหาของแต่ละบ้านโดยเมียหลวงยังบอกว่าจับได้หลายครั้งว่ามีการนอกใจซึ่งมีคนอื่นคอยช่วยนั่นก็คือญาติของเมียยูทูบเบอร์ โดยเมียหลวงคิดว่าเรื่องจะจบและคงจะไม่ทำกันอีกแต่ก็จับได้อีกว่าสามีนอกใจโกหกว่าไปหาเพื่อนแต่พอไปเช็คแล้วถึงรู้ว่าไม่ได้อยู่กับเพื่อนแต่ดันไปโรงพยาบาลและอ้างว่าไปเยี่ยมเพื่อนซึ่งเป็นญาติของเมียยูทูบเบอร์เมียหลวงก็ยังยืนยันว่าสามีและเมียยูทูบเบอร์นั้นแอบมีสัมพันธ์กันแล้ว อย่างไรก็ตามเรื่องนี้ก็สุดพีคเมื่อชาวเน็ตพบว่าในระหว่างที่เมียหลวงแฉอยู่ในคลับเฮาส์นั้นฝั่งเมียของยูทูบเบอร์และญาติที่เป็นคนสื่อรักในครั้งนี้ก็ได้เข้ามาฟังด้วยจนชาวเน็ตต่างบอกว่ายอมใจในความกล้าของเขาเลยแถมยังโป๊ะแตกบัญชีผู้ใช้คลับเฮาส์ดันไปเชื่อมโยงกับบัญชีอินสตาแกรมจนทำให้รู้ว่าเป็นใครนอกจากนี้ยังมีหนุ่มกรรชัยเข้ามาฟังอีกคนซึ่งชาวเน็ตก็บอกว่าพีคไม่แพ้กันรอดูเลยว่าจะมีการพูดถึงเรื่องนี้ผ่านรายการไหนของหนุ่มกรรชัยบ้างหรือไม่
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ